สวัสดีค่ะทุกคนเปิดมาด้วยบรรยากาศที่ชุ่มฉ่ำกับฝนตก แต่น้ำยังไม่ท่วมนะ และบรรยากาศแบบนี้เหมาะมากที่จะนอนอยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ว่าจะเป็นแมวหรือคนก็หลับลึกสลึมสลือค่ะปลุกยังไงก็ไม่ตื่นอย่างเช่นเจ้าตัวนี้โอ้ก็ว่าอยู่ทำไมนอนแบบปวดค่ะแอบขึ้นมานอนที่นอนฉันฟูหลับแบบสบายมากแบบสบายจริงๆห้างอยู่ไหนอ๋อห้างอยู่นี้เก็บห้างไปอย่างดีอากาศก็เย็นสบายนะมาช่วยกันปลุกให้ตื่นสักหน่อยฟูฟูฟูเขย่านะโอ้โหอาบิดขี้เกียจไปหนึ่งทีแล้วก็หลับต่อโอ้โหสภาพปากเราซกมกมากเราหลับยังไงปากเราถึงได้ขยับโอ้โหดูความใจดีของฉันเอาเด้มือเข้าไปเป็นไงล่ะอร่อยไหมเป็นไงอร่อยอร่อยแล้วที่ท้าไม่ตื่นเลยเด้เข้าไปใหม่ดูคนใจดีอย่างเรานั้นขอแงะดูแข้วหน่อยนะแข้วก็แหลมอยู่นะเนี่ยมาดูเจ้าตัวนี้เป็นการหลับที่แบบหัวไม่ตกพื้นนะหมอนนุ่นฉบับใหม่แมสฉันยังไม่แกะใช้เลยอายแกไปนอนมุ่นแล้วและตัดภาพมาที่เช้าวันต่อมาก่อนออกจากบ้านขออนุญาตดูกีตายาวเหลือเกินไปเช็ดออกเองก่อนนะและนี่ก็คือเจ้าชาเย็นตอนเที่ยงนะให้ข้าวเขากินแล้วแต่เขาก็กินน้อยนะแต่ว่าถ้าเกิดได้ข้าวเขาตอนแลงนี่คือตอนแลงเขากินข้าวเยอะมากไปค่ะทุกคนจบแบบงงอีกเช่นเคยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye สัตว์ที่ไหนล่ะมาพาแมวเข้ากรงก่อนเข้ากรงเสร็จก็ต้องมาดูว่าแต่ละตัวนั้นทำอะไรแล้วบ้างตัวที่จับยากที่สุดวันนี้เข้าในกรงเป็นตัวแรกรู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งแม้แต่มืออันบอบบางของท้าเจ้าสิอายก็ยังเล็งที่จะสวบช่วงนี้ไม่ค่อยได้ตัดเล็บให้แมวเล็บอย่างแหลมเลยขณะที่เจ้าสิอายวุ่นวายอยู่เจ้าสามตัวข้างล่างก็กำลังพากันกินข้าวด้วยความอร่อยอร่อยไปค่ะทุกคนวันนี้ขอปิดม่านการแสดงลงเพียงเท่านี้